วิธีขอขมาพ่อแม่ เรื่องสำคัญที่บุตรหลานควรรู้ สำหรับการขอขมาพ่อแม่เป็นสิ่งที่ลูกๆทุกคนควรทำ เพราะใน1 ปีที่ผ่านมา เราไม่อาจรู้ได้ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราทำลงไป และเป็นเหตุให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ไม่พอใจ ไม่ว่าด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม และการขอขมาพ่อแม่ยังเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาอีกด้วย ซึ่งการขอขมาพ่อแม่สามารถทำได้ทุกวันและทุกเทศกาล วิธีการขอขมากรรมกับบิดามารดาอย่างถูกวิธี สิ่งที่ควรเตรียมในการขอขมาพ่อแม่ 1. พานธูปเทียนแพ และพวงมาลัยที่มีดอกมะลิในพวงมาลัย1 พวง 2. ซองใส่ปัจจัยให้พ่อแม่ ถือเป็นการซื้อชีวิตใหม่จากบุพการี 3. ชุดใหม่ให้พ่อแม่ นิยมเป็นชุดนอนและอาหารที่ท่านโปรด 4. กะละมังใบใหม่ใส่น้ำอุ่น น้ำลอยดอกมะลิ ให้หอมๆ 5. ผ้าเช็ดมือเช็ดเท้าผืนใหม่ 6. ผ้าขาวดิบ 7. ถาดใส่ซอง วางทับด้วยผ้าขาวดิบ 8. สถานที่ทำพิธีขอขมาควรเป็นกลางแจ้ง ขั้นตอนในการขอขมาพ่อแม่ 1. ก่อนทำพิธีขอขมาพ่อแม่ ให้อธิษฐานจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ดังนี้ องค์พระพุทธเจ้า ลูกชื่อ บอกชื่อของตัวเอง วันนี้ลูกตั้งใจจะมาขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอองค์พระพุทธเจ้าจงบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ แม่ซื้อ เทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระเพลิง วันนี้เวลานี้ลูกชื่อบอกชื่อของตัวเอง ได้ตั้งใจที่จะทำพิธีขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอท่านจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ 2. ให้พ่อกับแม่นั่งบนเก้าอี้หรือโซฟา ขณะที่เรานั่งกับพื้นพร้อมกราบท่าน3 ครั้ง 3. ให้ยกเท้าของท่านมาล้างในกระมังน้ำอุ่นที่เตรียมไว้ โดยขณะที่ล้างเท้าให้ท่านอยู่นั้น ก็กล่าวขอขมากรรมในสิ่งที่เคยล่วงเกินท่าน ทั้งในอดีตที่ผ่านมาและในอนาคต ทั้งกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี หรือในสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ลูกกราบขออโหสิกรรมในสิ่งเหล่านั้นด้วย 4 หลังจากที่เราล้างเท้าท่านไป พูดไปจนเสร็จ ให้นำเท้าของท่านมาวางบนขาเรา ซึ่งมีผ้าเช็ดเท้ารองอยู่ หลังจากนั้นก็ให้เช็ดเท้าท่านให้แห้ง 5 เมื่อเช็ดเท้าของท่านแห้งดีแล้ว ก็ให้นำเท้าของท่านมาวางไว้บนขาเราก่อน และอธิษฐานจิตพร้อมบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกครั้งว่า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขา พระแม่พระพายเจ้าขา พระแม่พระเพลิงเจ้าขา ลูกมาขอกราบขอขมาลาโทษ ขอเป็นทิพยญาณ นำความดีและกุศลผลบุญที่ลูกทำในครั้งนี้ ไปบอกปู่ยมราชและนายนิติยบาลให้ด้วย ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ที่ผ่านมา ลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ลูกขอรับใช้กรรม แต่หลังจากนี้ไป ลูกขอกราบขอชีวิตใหม่จากบุพการี 6 จากนั้นให้เราก้มหมอบลง และนำเท้าท่านมาวางบนหัวเรา 7 หลังจากนั้นก็นำพานธูปเทียนแพมามอบให้กับท่านพร้อมพูดว่า พ่อคะ แม่คะ ลูกขอขมา ขออโหสิกรรม ขอชีวิตใหม่ที่ดีให้ลูกด้วยนะคะ ท่านก็จะพูดให้ศีลให้พรให้ชีวิตใหม่กับเรา 8 สุดท้ายให้อธิษฐานจิตอีกครั้งถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าพร้อมกล่าวว่าลูกชื่อบอกชื่อของตัวเอง ขออนุโมทนาบุญจากพระพุทธเจ้าให้สำเร็จบุญนี้ให้ลูกด้วย ลูกขอนำกุศลบุญส่วนหนึ่งอุทิศให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามลูกมาแต่อดีตชาติจนปัจจุบัน ให้รับกุศลของลูกณบัดนี้เดี๋ยวนี้ เราพูดเองต่อขานเองเออเอง รับเลยจ้ะ รับแล้วใช่ไหมจ๊ะ สาธุ สาธุ สาธุ